สวัสดีนะจ๊ะ ส่วนประเด็น ฟ้องไม่ฟ้องอะไรตรงนั้นที่ว่ามีการจัดตั้งเวทีอะไร ตรงนั้นน่ะ ก็ได้ข่าวว่าจะมีการฟ้องการอะไรกัน คือจริงๆเรื่องฟ้องเนี่ยแม่มองว่ามันไม่ได้ฟ้องกันง่ายๆนะลูก และอีกอย่างหนึ่งคือมันแม่มองว่ามันยังไม่ได้รับมันยังไม่เกิดความเสียหายเนาะหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ก็ดูไปให้ทุกคนดูเพื่อเป็นความรู้ในข้อกฎหมายว่า มันจะฟ้องยังไงวะ อาจจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ ยอยักษ์เขา ถ่ายคลิปล่ะถ่ายคลิป ผู้ใหญ่บ้าน เพราะแม่เห็นอยู่ตอนนั้นมันแกพูดว่าจะมาถ่ายคลิปแกผู้ใหญ่บ้านบอก มันจะผิดพรบคอมพิวเตอร์อันนี้มันอาจจะเข้า ข้อกฎหมายนะลูก เพราะว่า พ่อยอยักษ์แกอาจจะพลาดตรงที่ไปถ่ายคลิปเขา ทีนี้มันก็ไปทั่วประเทศแล้วอะทั่วโลกอะแล้วก็มันมีคน เข้ามาด่าแกด้วย ด่าผู้ใหญ่บ้านนะ ทีนี้มันก็เลยมันเห็นหน้าชัดเจนละไอ้ตรงเนี้ย จะไปสู้เขายังไง เรามาดูกันว่าพ่อยอยักษ์แกจะไปสู้เขายังไงประเด็นเนี้ย โอเคแหละก่อนที่จะทะเลาะกันอ่ะมันก็มีเหตุการณ์อะไรที่มากกว่านั้นแต่ว่า คำว่าพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเข้าข้อแน่นอนแล้วแหละเพราะไปถ่าย เขาไม่อนุญาต คือเขาไม่อนุญาตเพราะว่ายังไงก็ไม่อนุญาตอยู่แล้วเพราะ ทะเลาะกันเนาะ ตรงนี้แหละ ที่จะ ถ้ามุมมองของแม่หญิงคือแม่หญิงไม่รู้ข้อกฎหมายแล้วจะสู้กันยังไง ประเด็นเนี้ยที่ว่าไปถ่ายเขาอ่ะ ไปถ่ายคลิปเขาอ่ะ ประเด็นนี้แหละ เราก็จะได้เรียนรู้การต่อสู้ทางคดีว่า เขาจะต่อสู้กันด้วยหลักอะไรที่จะมา ลบล้าง หรือหักล้างคำว่าพรบคอมพิวเตอร์โดยการไปถ่ายคลิปเขา แต่ถ้าพ่อยอยักษ์แกถ่ายที่พื้น คือไม่มีหน้าคนนั้นอ่ะ อันนั้นได้เพราะว่ามีแต่เสียงไม่มีภาพ ก็ได้อยู่แต่ทีนี้หน้าเขาชัดเจน ถ้ามองในมุมของแม่หญิงคือแม่หญิงอะไม่ได้เข้าข้างใครแต่ว่า พูดถึงหลักของคำว่าพรบคอมพิวเตอร์อันนี้เราต้องมามองหลักนี้ก่อนแต่ส่วนว่าถ้าถามว่าที่เขาไม่ให้ตั้งเพราะอะไรยังไงไอ้ตรงนั้นน่ะ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็เกินไป พ่อยอยักษ์แกก็เป็นคนคำนวณตั้งเวทีถูกไหม แกเป็นคนคำนวณแกย่อมรู้ว่าเวทีจะต้องกว้างเท่าไหร่ยังไง อันนี้แกถูกมันต้องแยก คนละประเด็นก่อนนะ แยกเพราะเท่าที่แม่ฟังลูกแม็กก็คือเหมือนก็จะ save พ่อยอยักษ์แหละคือแบบ คือก็ เห็นด้วยกับทางฝั่งพ่อยอยักษ์ แต่ในเมื่อมันมีการไปถ่ายคลิปเขาแล้วนะ อันนี้แหละแม่ว่ามันจะยุ่งยากนิดนึงแต่ถ้า เราก็ไปฟังว่าเขาจะแก้กันยังไง จะแก้แบบไหนวะ เราก็จะได้เรียนรู้ไปกับเขา เดี๋ยวจะบอกว่าโอ๊ยไม่มีอะไรจะพูดมาเกาะกระแสเขาอีกละอะไรที่มันมีกระแสเว้าเบิดละจ้ะ <laughs> เกาะกระแสทุกคนนั่นล่ะ อันใดพ่อสิมีข่าว ก็เว้าไปเพราะว่าเขาเป็น ยูทูบเบอร์นะคะในการที่ เสนอหรือ มาเล่าสู่กันฟังแม่ก็เชื่อว่า FC ช่องแม่ก็คงอยากจะให้แม่พูดเรื่องนี้ แต่แม่ก็จะพูดในลักษณะประมาณนี้ล่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือกูด่ายับเยินนะเนี่ยกูด่าช่วยนะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ไม่ได้แล้วเพราะว่า เอาเป็นว่าเรา พอทำคลิปมีอาการทันที เราอย่าไปเสือกเรื่องของเขาให้มากนะเอาเป็นว่าเรามาดูเพื่อเป็นความรู้ในเหตุการณ์ต่างๆเนาะเพราะว่าเหมือนประเด็นของแม่หญิงเนี่ย เหมือนเมื่อคืนที่มีคน ขึ้นมาและพิมพ์ว่า หมายเลขบัตรประชาชนมึง4ตัวคือมันพูดถูก แต่แม่ต้องการให้มันพูดถูกทั้งหมด แม่จะให้รางวัลมันแม่รอมันอยู่เดี๋ยวขึ้นไลฟ์สดเดี๋ยวมันคงเข้ามาล่ะ ให้มันพิมพ์ให้ครบแม่จะให้รางวัลมัน อีหลี รับรองรางวัลนี้ประเมินค่าไม่ได้แล้วกันแหละ จริงๆนะคะ ส่วน วันนี้แม่ไปดู อาจารย์ คุณแพรรี่ คุณแพรรี่พูดไว้ได้น่าสนใจ นะคะเพราะว่า คำว่า คนเราเนี่ยไม่ควรอยู่ใกล้คนสองประเภท อะไร ไปแล้วยังไม่ทันได้คำ <laughs> ไม่ควรอยู่ใกล้คนสองประเภท คือพวกอิจฉา พวกอิจฉาและพวกจ้อง เขาเรียกว่า ขัดแข้งขัดขาเรานั่นแหละขัดแข้งขัดขาอิจฉาริษยา แล้วแบบพวกที่กลัวเราจะได้ดีมันจะคอยโจมตีกระแนะกระแหนประชดประชันคือมันมีละสำหรับการที่อยู่ร่วมกันเนาะ ถ้าเหมือนคำพังเพยที่ว่าทุกคนอยากเห็นเราได้ดีแต่เราเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยเพราะไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินอันนี้มันก็จริง เพราะว่าเหมือนคุณนุ่นนางก็ปังจริงๆที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ยังปังไปอีกนะถ้าคุณนุ่นก็ไปเหมือนแม่เปิดดวงนางเมื่อวานนะ ดวงงานของนางปังมากแม่บอกได้เลย แล้วก็จะได้ข่าวดีมันเผลอๆมีโชคมีลาภอีก มันไพ่แห่งข่าวดี ตำแหน่งไพ่มันดีมากกับงานแล้วก็ข่าวดีคือแบบได้องค์สุริยเทพทั้งสองตำแหน่ง เพราะนั้น ก็พูดยากล่ะ คือน้องก็สวยด้วย <laughs> สวยด้วยเก่งด้วย และอนาคตเราก็จะได้เห็นลาบูแบ้กับ ดำดงปะทะกันซึ่งเป็นอะไรที่ FC รอคอยแม่เชื่อว่า FC สาวน้อยรอคอยภาพนี้ ก็ดีเนาะดีเราก็คอยติดตามกันคอยให้กำลังใจน้องนะคะลาบูแบ้กับ คุณดำดง แม่ก็เนี่ยเวลาพูดอะเวลาพูดมันจะพูดคีย์ต่ำเวลาไลฟ์มันจะไลฟ์คีย์สูงมันเสียงจะดังไงแต่ว่าเดี๋ยววันหลังแม่จะพยายามหาเงินซื้อไปเก็บเงินไปซื้อไมค์ก่อนตอนนี้มันยังซื้อไม่ได้หรอกเพราะถ้าซื้อตัวละ200-300แม่ก็ไม่เอาแม่อยากจะได้ตัวเป็นหมื่นแม่เชื่อว่ามันจะมาตรฐานกว่าถ้าเราซื้อถูกเดี๋ยวมันก็โน่นนี่นั่นเดี๋ยวก็ซื้อใหม่อีกสู้เก็บเงินทีเดียวแล้วไปซื้อให้จบ คิดว่า โอเคเดี๋ยวขอหาวแป๊บนึง โอ้ย เว้าไปเว้ามากกะหาวหาวหาว นะคะ แล้วก็ส่วนลูกอาชิตะเนาะอาชิตะณวันนี้เขามาปกป้องลาบูแบ้ถูกต้องแล้ว เพราะว่า ทำไมแม่จึงบอกว่า พ่ออาชิตะรู้ลูกอาชิตะมันมาปกป้องน้อง มันทำได้เพราะถ้ามีปัญหาคนที่จะช่วยอาชิตะเยอะ แต่ถ้าเหมือนแม่หญิงอะมาปกป้องมาด่าแบบเนี้ยถ้าโดนคดีความใครจะมาช่วยแม่เราก็นึกถึงตัวเองด้วยนะลูก บางคนบอกแม่ด่าเลยด่าเลยมันว่าน้องแม่ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังนะลูก แม่ก็ไม่ได้มีใครจะมาช่วยในเรื่องคดีความมากมายนะ save ได้ก็ save ค่ะ FC ทุกคนก็เหมือนกัน ให้ลูกอาชิตะชนน่ะดีแล้ว ยังไงก็มีคนช่วยเขาแน่นอน แล้วพวกเราใครจะช่วยล่ะ ต้องคิดถึงมุมกลับด้วย จะมีสักกี่คน และพวกเราอ่ะไม่ใช่คนรวยนะคะ เราไม่ใช่คนมีตังค์มากมายนะ ลูกทุกคนเอ้ย ต้อง save ตัวเองนะลูกนะ คลิปนี้แม่จะพูดหลายๆเรื่องรวมกัน ส่วนรายละเอียดทั้งหมดเราค่อยไปคุยกันในไลฟ์สดอีกสักครู่ค่ะ เพราะว่า <coughs> เมื่อเช้าเห็นลาบูแว่ไปเดินตลาดอยู่ ไปซื้อเนื้อ <laughs> ไปซื้อเนื้อ ลูกอาชิตะ พ่อ ก็เป็นเขาเรียกว่าอาหารสิงโต เนาะ มักไผ่มักมั่น อันนั้นก็แล้วแต่แม่ก็ไม่ไปขอก้าวก่ายอะไร เพราะแม่หญิงอ่ะ คือไม่กินมาตั้งแต่อายุ16ปี ถ้าจำไม่ผิดนะ16ปีเนี่ย มีการแบบ ศึกษาหรือดู อาจจะว่า เราอยากจะแต่มันก็ดีนะตั้งแต่แม่หยุดกินเนื้อน่ะ ดวงชะตามันก็พลิกมาตลอดแล้วมันก็ดีดีแบบเนี้ยค่ะจนกระทั่งว่าเหมือนแม่มาทำ YouTube เนี่ยก็มีประเด็นโน่นนี่นั่นถามว่าประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็เป็นกรรมล่ะเพราะแม่ก็เคยไปด่าคนไว้เยอะไม่เยอะ คือสร้างศัตรูไว้ก็ไม่น้อยเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะมาเล่นงานแม่บ้างก็เป็นเรื่องปกติ นะคะแต่ว่าบางคนบางครั้งมันก็เกินไป คือแม่ด่าก็จริงแต่แม่ก็ไม่เคยไปเอาชื่อพ่อแม่ใคร มาคอมเมนต์หรือมา เขาเรียกว่าข้อมูลส่วนตัวเนาะแม่ก็ไม่เคยไปเอาของใครมานะคะเราก็มาจับตาดูว่าวันนี้ไอคนนั้นมันจะเข้ามาไหมแม่ก็หวังว่าให้มันพิมพ์ให้ครบ13หลักแม่จะให้รางวัลมันจ้ะ <laughs> นะจ๊ะโอเคแล้วเจอกันในไลฟ์สดนะลูกทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ